สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยที่อยู่ที่ Big C Center จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ด้วยค่ะ และวันนี้นะคะขอต้อนรับค่ะ เข้าสู่งานประชารัฐพัฒนาอาหารปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราได้จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชน จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้อยู่กับดิฉันค่ะ รถเมล์รสกรศรีสุขนะคะ ได้รับหน้าที่ดำเนินงานเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้จัดงานนี้ขึ้นมา และเราจะอยู่กันยาวๆ ไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วไม่ได้มางานนี้ท่านสามารถแวะมากันในวันอื่นๆได้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า เราได้จัดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมช่องทางการเกษตรปลอดภัยสู่ตลาด 4 รอนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล โรงแรม หรือร้านอาหารนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัย เน้นส่งเสริมนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเอง ยังรวมไปถึงค่ะ เราได้มีการจัดแสดงผลการพัฒนาเกษตรปลอดภัย ด้วยกลไกของประชารัฐนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งข้อสำหรับงานนี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เรามีการจัดแสดงจำหน่าย ผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัยจากชาวบ้านนะคะทั่วทุกอำเภอเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ มีกี่อำเภอในจังหวัดพิษณุโลก เราหยิบยกกันมา วันนี้มากกว่า 30 ร้านค้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปตะลุยกันด้านล่างค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้ได้ทีมงานนะคะของพนักงานรัฐมาตัวเป็นๆเลย ที่จะมาเจาะนะคะและมาทำการไลฟ์สดผ่านแฟนเพจของ OTOP พิษณุโลก ตอนนี้ใครที่บอกว่าอาจจะมองไม่เห็นชัดนะคะ ด้านบนมองเห็นชัดไหมคะ ไม่ชัดพิมพ์ไปในแฟนเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ว่า OTOP พิษณุโลก เดี๋ยวจะได้เจอพวกเราอย่างชัดเจนและชัดแจ๋ว คมชัด HD มากเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวรถเมย์ค่ะ ไปหาแขกรับเชิญก่อนนะคะ เชิญทุกท่านตามมาเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้พบและเจอกับใครนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ใกล้ๆปากนิดนึง
ได้ครับ
เดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมชื่อปฐมพงษ์รุทธาโพนะครับเป็นนักการตลาดรุ่นใหม่ OTOP พิษณุโลกครับผม วันนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นการไลฟ์สด
ค่ะ
ผ่านเพจ OTOP พิษณุโลกครับ
พี่ปฐมพงศ์เอาชื่อเล่นได้ไหมคะ
ชื่อนิวครับชื่อนิว
พี่นิว
ครับ
วันนี้พี่นิวพารถเมย์ไปตะลุยบูธ OTOP ได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
นี่แหละค่ะ
โอเค
ทักทายต้อนน้องรถเมย์รัศกรศรีสุขนะคะ วันนี้จะเดินเคียงข้างนะคะพี่นิวไปทุกบูธทุกซุ้ม 30 ซุ้มด้วยกัน
ได้แล้วครับ
นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันซุ้มแรกเลย
ได้เลยครับผม
นะคะ
ซุ้มแรกนะครับเป็นเน็ตเฮอร์เบิลครับ
เน็ตเฮอร์เบิลค่ะ
นี่เลยนะครับร้านนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกแชมพูนะครับแชมพู
ค่ะ
ทำความสะอาดนะครับล้าง
ของน้องหมา
น้องหมาใช่น้องหมาน้องแมวใช่ครับแชมพูสมุนไพรครับ
น้องสุนัข ค่ะ มีหลากหลายขนาดให้เลือกเลย
ใช่แล้วครับ
นะคะเน็ตเฮอร์เบิล พิษณุโลกนะคะ
ต้องเน็ตโนเบิลนะครับ
ใช่แล้วค่ะเนาะก็ฝากกันไว้ยังมีปลอกคอโอ้โหที่แปรงขนวันนี้อุ้มลูกของคุณมาเลยเดินมาได้เลย
ใช่ ได้ ครับ
นะคะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นค่ะมีอะไรบ้างนะคะ